ถ้าผมบอกว่านี่คือจอมมารที่สร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคนในโลกใบนี้ ใครจะไปเชื่อเนี่ยดุกดิกน่ารักขนาดนี้ สวัสดีครับ วันนี้ผม aito จะมาเล่นเกม The Demon Lord is Mine เป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นผู้กล้า แต่ไม่ต้องไปสู้กับจอมมารเพราะว่าเราเอาชนะเขาได้แล้ว ในเกมนี้จะให้เราตัดสินชะตากรรมของจอมมารว่าจะทำอะไรกับเขาหลังจากนั้น ซึ่งนี่เป็นเกมจากผู้สร้าง Trapped with Jester ผมเจอเกมนี้จากข้างในนั้นแหละคำอธิบายเกมเขาเขียนเอาไว้ว่า จอมมารได้ขอร้องให้ผู้กล้าฆ่าเขาซะ แต่จุดจุดจุดแต่ผู้กล้าอยากจะสร้างฮาเร็มอย่างแน่นอน เฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าพอเอาเมาส์ไปชี้แล้วมีจอมมารหน้าแดงด้วย <laughs> น่ารัก ดาบของจอมมารที่แตกเป็นเสี่ยงๆถูกทิ้งลงกับพื้น และคุณได้จ่อดาบของคุณไปที่คอของจอมมารชัยชนะอยู่ในมือของคุณแล้ว ในฐานะผู้กล้าของมวลมนุษยชาติ คุณเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ
Let us end this here,
ว้าว
hero.
เสียงจอมมารอย่างเข้มนะ มาจบเรื่องราวของเรากันเถอะ ผู้กล้าเอ๋ย จบเรื่องราวนี้ หรือว่าปฏิเสธ ถ้าฆ่าจอมมารเนี่ยน่าจะเป็น bad end นะครับ และแน่นอนเราจะเก็บอันนั้นก่อน โดยที่ไม่ลังเล คุณกวัดแกว่งดาบไปที่คอของจอมมาร อ๋อ Bad End 1จอมมารสิ้นลาย ยุคสมัยของปีศาจร้ายได้สิ้นสุดลง และก็เป็นความสงบสุขของมนุษยชาติ หรือไม่นั่นก็คือสิ่งที่คุณหวัง แต่จบแบบนี้คุณก็ไม่ได้ฮาเลมนะสิ ก็เป็นฉากจบแรกสั้นๆ ง่ายๆ ยังไม่มีอะไรมากนะครับ เอาล่ะรอบนี้เราจะลองไม่ฆ่าจอมมารบ้าง คุณลดดาบของคุณลง ในขณะที่จอมมารจ้องมองมา ด้วยท่าทางสับสน
What are you doing, hero? You've cut down countless of my kin!
นี่แกทำบ้าอะไรของแกในผู้กล้า ทั้งที่แกฆ่าญาติพี่น้องของฉันไปมากมาย
Is this an attempt to mock my pride?
ตั้งใจจะล้อเลียนความภาคภูมิใจของฉันใช่ไหม มันมีความขมขื่นแฝงอยู่ในน้ำเสียงของเขา
Crush everything that remains of your mortal enemy now, will you?
เอาสิ บทขยี้ทุกอย่างของศัตรูที่ยังคงหลงเหลืออยู่ที่นี่ให้หมดสิ
<laughs> As expected from a human.
ฮะ อย่างที่คิดแหละ พวกมนุษย์ก็เป็นแบบนี้
If you are finished laughing, then strike me down.
หลังจากแกหัวเราะเยาะฉันจนพอใจก็ฆ่าฉันซะ โอ้แล้วมีตัวเลือกให้ฆ่าอีกรอบด้วย อันนี้เป็นฉากจบเดิมหรือเปล่านะ โดยที่ไม่ลังเล คุณกวัดแกว่งดาบไปที่คอของจอมมาร ตุยรอบสอง อ๋อ ก็ยังเป็นฉากจบเดิมนะครับ ถ้าเราเลือกที่จะฆ่าจอมมาร แน่นอนว่าเราต้องไม่ ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันฆ่านายไม่ได้หรอก เพราะว่า จุดๆๆเพราะว่าฉันตกหลุมรักนาย <laughs> จอมมารถึงกับช็อกไปเลย ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ทันตั้งตัวกับสิ่งที่คุณพูดหน้าแดงด้วย
Preposterous! How much more do you wish to trample on my pride?
น่าขำสิ้นดี นี่คิดจะล้อเลียนความภาคภูมิใจของฉันไปถึงไหนเนี่ย ฮะ แต่ว่าฉันจริงจังนะ ฉันรักนาย
What?
อะไรนะ
Why?
ทำไมล่ะ
How could you?
นายจะรู้สึกอย่างนั้นได้ยังไง ราชาปีศาจหน้าแดงจากการที่คุณสารภาพรักอย่างปุบปับ จริงๆเกมนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจิ้นให้ผู้กล้าเนี่ยเป็นแบบไหน ถ้าผู้กล้าเป็นผู้หญิงก็ <laughs> มันจะเป็นผู้กล้าสาวกับจอมมารหนุ่มน้อยขี้อาย แต่ถ้าเป็นผู้ชายอย่างผมเล่นก็จะรู้สึกเกเรแปลกๆ
There is no reason for you to fall for someone like me.
มันไม่เห็นจะมีเหตุผลเลย ที่คนอย่างนายน่ะ จะมาชอบปีศาจอย่างฉัน
I mean,
ฉันหมายถึง
pray tell, what do you even like about me?
ช่วยบอกหน่อยสิ ว่านายชอบอะไรในตัวฉันกันแน่น่ะ รูปร่างหน้าตา บุคลิก หรือว่าพลังอำนาจ ว้าว ผมตอบข้อสุดท้ายก่อนละกัน ฉันชื่นชมในพลังอำนาจของนายน่ะ
I see.
อย่างงั้นเหรอ
<laughs> I did not expect the hero to be this kind of person.
<laughs> ไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าฮีโร่เนี่ยจะเป็นคนแบบนี้
I've taken a liking to you, human.
ฉันเองก็ชื่นชมนายเหมือนกันนะมนุษย์
Your power is admirable as well.
พลังของนายก็น่าชื่นชมเหมือนกัน นะนาย เขินหรือว่าทำเป็นคูไว้ เราต้องทำเป็นขึมไว้ก่อน ผมหล่อเท่แค่นี้ไม่ทำให้ผมหวั่นไหวอย่างแน่นอน
As I've thought, you are mocking me.
อย่างที่คิด นายก็แค่หยอกล้อฉันเล่นสินะ
After all, you have won this match.
ยังไงซะ นายก็เป็นคนที่ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้
It only serves to prove my weakness.
ทั้งหมดที่ทำไปก็เพื่อดูความอ่อนแอของฉัน
There is nothing to admire in me.
สุดท้าย นายก็ไม่ได้ชื่นชมอะไรในตัวฉันเลย
Please, just end it here.
ขอร้องล่ะ จบมันซะเถอะ โอ้ เสียงจอมารเศร้ามากนะครับแบบเหมือนเราหลอกเขา ถ้าแกว่าอย่างนั้นล่ะก็ โดยที่ไม่ลังเล คุณฟันดาบไปที่คอของจอมมาร ตาลอีกแล้ว อ๋อแล้วเป็นฉากจบเดิมด้วยนะ ฮ่าน่าสนใจ โอเคย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ผมจะลองเขินหน้าแดงดูบ้าง
Oh, that red tinge on your face is rather adorable.
โอ้โห หน้าแดงเชียวนะน่ารักดีนี่นา
It makes me want to take you for myself.
นั่นน่ะทำให้ฉันอยากได้นายจริงๆ
<sighs>
เอา
What am I saying?
นี่ฉันพูดบ้าอะไรเนี่ย <laughs> จอมมาร คือผมเห็นฝรั่งที่เล่นเกมนี้มีแต่คนคอมเมนต์ว่าจอมมารน่ารักมากจอมมารนี่มันสาวน้อยจริงๆโอเคผมเริ่มเข้าใจแล้ว ดูเหมือนว่าเขาต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะกลับคืนมาดจอมมารของเขาได้คุณรอคอยเขาด้วยความอดทน
Very well then, hero.
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นฮีโร่
Join me, and we shall rule both demons and humans alike.
มาเข้าร่วมกับฉันสิ แล้วพวกเราทั้งคู่จะปกครองทั้งปีศาจและมนุษย์ด้วยกัน ยอมรับหรือปฏิเสธยอมรับก่อนละกัน อ๋อเป็นกู๊ดเอ็นที่2นะครับหนทางของฮีโร่ในสายมืด และด้วยเหตุนี้เองผู้กล้าและจอมมารจึงร่วมมือกันในการยึดครองมนุษยชาติ เมื่ออยู่ร่วมกันแล้วพวกเขาได้ก่อให้เกิดยุคสมัยแห่งความมืดมิด จอมมารได้เป็นผู้ปกครองอาณาจักร และคุณผู้กล้าได้เป็นมือขวาของเขา คือเราเป็นคนตื้บจอมมารแต่เราได้เป็นลูกน้องอย่างนั้นแหละ <laughs> โอเคในที่สุดก็ได้ฉากจบที่2นะครับ มารอบนี้เรามาลองชมจอมมารแบบอื่นบ้างนะครับ ฉันชอบรูปร่างหน้าตาของนายนะสิ ฉันรักนายตั้งแต่ครั้งแรกเห็น มันเป็นรักแรกพบ หัวใจของฉันนี่เต้นรัวมากเลยตอนที่นายปรากฏตัวขึ้นมาตรงหน้าฉันโอ้แล้วแบบนั้นมีสมาธิต่อสู้ได้ยังไง
Are you certain it isn't fear for my almighty presence?
แน่ใจหรือเปล่าว่าความรู้สึกนั้นน่ะไม่ใช่ความกลัวเมื่ออยู่ต่อหน้าตัวตนที่แสนทรงพลังของฉันน่ะ ก็อาจ จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ
Yes, of course. It is simply natural that you'd shudder upon my visage.
แน่นอนอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาที่นายเห็นฉันแล้วจะต้องสั่นกลัว ความรู้สึกนั้นมันหมายถึงแบบนั้นเองสินะ งั้นก็ลาก่อน อ้าว <laughs> ฆ่าทิ้งเฉยเลย อ๋อก็คือเหมือนจะสื่อว่าจริงๆเราไม่ได้ชอบจอมมารป่ะแต่เราแค่สับสน ผมเคยเล่นสักเกมที่มันมีทฤษฎีที่บอกว่าตอนที่คนเราตกใจกลัวเนี่ยหัวใจของเราจะเต้นรัวเหมือนกับการตกหลุมรักนะครับและความรู้สึกนั้นเนี่ยบางครั้งก็ทำให้เราสับสนได้อันนี้น่าจะสื่อว่าจริงๆเราอาจจะไม่ได้ชอบจอมมารก็ได้นะแค่ความสับสนระหว่างความกลัวกับความรักอะไรแบบนั้น สุดท้ายก็เลยเลือกฆ่าจอมมาร งั้นเราต้องตอบว่าเราไม่กลัวจอมมาร แน่นอนอยู่แล้วว่าไม่ อะไรกันเนี่ยหมอนี่ไม่กลัวฉันเลย ดูเหมือนว่าคำตอบเมื่อกี้จะทำให้อีโก้ของเขาสั่นคลอน คุณบอกเขาไปว่าตอนที่คุณเห็นเขาครั้งแรกนั้นไม่รู้สึกกลัวเลยสักนิด แต่หลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งเขาก็ตั้งตัวได้
Even so, I know that you're merely spouting lies.
ยังไงซะ ฉันก็รู้อยู่แล้วว่านายน่ะเอาแต่พูด โกหก
I do not look pleasing at all.
แค่นี้น่ะไม่ทำให้ฉันพอใจหรอกนะ โอ้ตัวเลือก นายคือสเต็กของฉัน จูบเขา อ๋อใช่ นายพูดถูก อันล่างน่าจะเป็นจบไม่ดีหรือเปล่านะ เอาล่ะผมเลือกข้อบนก่อนละกัน นายคือสเต็กของฉัน
You sure have a strange taste.
หมายถึงสเปคน่ะ นี่นายมีรสนิยมแปลกชะมัดเลยนะ แต่ว่านั่นไม่ได้เปลี่ยนความจริงหรอกนะ ที่ว่าฉันรักนายน่ะ
How could you say that with such a straight face?
นี่นายพูดออกมาได้ยังไงทั้งที่หน้านิ่งแบบนั้นน่ะ
But I suppose I do not harbor a distaste for you,
แต่ฉันคิดว่า
human.
ฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่าฉันไม่พอใจนายหรอกนะมนุษย์ หมายความว่าจริงๆแล้วนายก็ชอบฉันเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
Huh?
ฮะ
Well,
คือฉันน่ะ แล้วคุณก็จับมือของจอมมารมาวางไว้ที่อกของคุณ โอ้ว้าว นี่มัน และคุณก็ใช้มือของคุณวางที่อกของเขา ท่าทางเขาเลิ่กลั่กมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ปัดมือของคุณทิ้งไป แล้วทีนี้หัวใจของพวกเราก็เชื่อมต่อกันแล้วนะ โอ้ยมุกเสี่ยวสุดๆ หัวใจของฉันน่ะเต้นรัวมาก และของนายก็เหมือนกันนี่นา และคุณก็กุมมือของเขาไว้ แล้วนายน่ะเกลียดมันหรือเปล่าล่ะ ฉันหมายถึงเรื่องที่ฉันสัมผัสตัวนายน่ะ
Of course. I detest being touched by a filthy human.
แน่นอน ฉันไม่ชอบหรอกนะ การถูกสัมผัสด้วยมนุษย์ที่แสนต่ำตมสกปรกแบบนั้นน่ะ
Your kind is repulsive.
เผ่าพันธุ์ของนายมันน่ารังเกียจ
But yours
แต่ว่านา
has warmth.
ยทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่น
It feels rather pleasant.
นั่นก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ ดูเหมือนการพูดคำพวกนั้นออกมาจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขา แต่ว่าเขาก็พูดมันออกมาจากใจจริง อย่างที่คิดเลย ฉันน่ะชอบนายจริงๆด้วยล่ะ แล้วนายล่ะชอบฉันหรือเปล่า
What do you think?
แล้วนายคิดว่าอย่างไงล่ะ คุณยิ้มแล้วก็จับมือเขาแน่นกว่าเดิมเพื่อทำให้เขาแน่ใจ แล้วนายจะว่าอย่างไงล่ะ ถ้าพวกเรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันน่ะ
You humans truly disgust me.
มนุษย์อย่างนายเนี่ยทำให้ฉันสะอิดสะเอียนจริงๆ
Very well. I shall indulge you.
แต่ก็ได้ ฉันจะยอมให้กับนายละกัน โอ้เขายิ้มด้วยนะครับ และเขาก็ยิ้มให้กับ คุณ
Let us start over.
มาเริ่มต้นกันใหม่เถอะ Good End 1 ราชาปีศาจเป็นของฉัน และด้วยเหตุนี้เอง ผู้กล้าจึงกลับไปพร้อมกับจอมมาร มีอุปสรรคมากมายที่เข้ามาขวางทางของพวกเขา แต่ว่าจะมีใครกันล่ะที่สามารถหยุดผู้กล้ากับจอมมารได้ เมื่อพวกเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และจนถึงทุกวันนี้ยังคงมีผู้ที่ขับขานบทเพลงเรื่องราวที่พวกเขาได้มาพบกัน เรื่องราวของมนุษย์ผู้กล้าและจอมมารที่เป็นปีศาจร้ายที่ล้อมรวมผู้คนด้วยความรักของพวกเขา และพวกเขาก็มีชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขต่อจากนั้น เย้ <laughs> ผมว่าเกมนี้ก็feel good ดีนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างแตกต่างจากเกม Trapped with Jester จากความรู้สึกที่เล่นเนี่ย คือเหมือนเกม Trapped with Jester มันมีความลึกลับ ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าตัวตลกคือใครแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำให้ทั้งเนื้อเรื่องและ character เนี่ยมันมีความลึกลับน่าค้นหามากกว่า ส่วนอันนี้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าผู้กล้าเป็นใครจอมมารเป็นใคร คือแบบเหมือนมาดูผู้กล้าจีบจอมมารเฉยๆ <laughs> อะไรทำนองนั้น โอเคมาลองเลือกจูบจอมมารบ้าง แต่มันอาจจะเป็นฉากจบเดิมก็ได้นะ โอ้ คุณฉวยโอกาสโดยที่เขาไม่ทันตั้งตัว แล้วก็ขโมยจูบของจอมมาร เขาไม่ทันคาดคิดกับการกระทำนั้น จึงตัวแข็งทื่อไปพักหนึ่ง อ้าว แต่ทันทีที่เขาได้สติกลับคืนมา จอมมารก็ได้ใช้เล็บของเขา แทงทะลุผ่านหัวใจของผู้กล้า ไม
Ha!
่
Stupid human!
เฮ้อไอ้มนุษย์โง่อาตาย การมองเห็นของคุณเริ่มพร่ามัว สิ่งสุดท้ายที่คุณเห็นก็คือ ภาพของเขาที่เช็ดที่ริมฝีปากของตัวเองด้วยความขยักแขยง
Did you think I would fall for your trickery?
คิดหรือว่าฉันจะตกหลุมพรางสารภาพรักของแกง่ายๆนะคุณพยายามเอื้อมมือไปหาเขา แต่ว่าคุณก็ไร้ซึ่งเรี่ยวแรง คุณทำได้เพียงแต่เฝ้ามองเขาค่อยๆหายไป บางทีคุณอาจจะทำทุกอย่างเร็วเกินไปก็ได้โอ้ยผมนึกว่าฉากจูบมันจะดีกว่านะเนี่ย และด้วยเหตุนี้เอง มนุษยชาติจึงจบสิ้นลง จบสิ้นลงด้วยเหตุผลนี้ <laughs> คิดดูสิว่ามนุษย์ทั้งโลกต้องรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ ผู้กล้าได้พ่ายแพ้ และเหล่าปีศาจได้สร้างความร้าวฉานทั้งดินแดน ยุคสมัยแห่งความมืดมิดได้เริ่มต้นขึ้น ไม่ หรือไม่ก็นั่นคือสิ่งที่คุณคิด ความจริงแล้วคุณไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น เพราะว่าคุณไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อมองเห็นอนาคตอีกแล้ว บางทีจอมมารสุดที่รักของคุณ เขาอาจจะกลับใจ กลายเป็นจอมมารผู้ปกครองด้วยความอ่อนโยนก็ได้ คุณได้แต่หวังแบบนั้น อ๋อ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีนะครับ เอาล่ะ และนี่ก็น่าจะเป็นฉากจบทั้งหมดของเกมนี้ คือเกมมันมีด้วยกันทั้งหมด 4 ฉากจบนะครับ แต่ว่าก็ยังมี choice ที่ยังไม่ได้เลือกใช่ไหม ลองดูนิดนึงแล้วกันนะครับ ถือว่าแถมให้ ถ้าเราตอบว่าเราชอบบุคลิกของจอมมารจะเป็นยังไง ฉันชอบบุคลิกของนายนั่นแหละ
You
นี่
dare lie?
กล้าดียังไงมาโกหกฉัน
We've barely known each other.
พวกเราแทบไม่รู้จักกันเลยแท้ๆก็จริงนะ งั้นก็ลาก่อน <laughs> เอาอย่างเร็ว <laughs> ไอ้ผมนึกว่า choice นี้เป็น choice ที่ดีที่สุดแบบ พอๆกับ choice จูบนั่นแหละ ผมก็คิดว่านั้นจะดี แต่แบบ อีหยัง เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของเกมนี้ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนสนุกกันหรือเปล่านะครับ โดยรวมส่วนตัวผมว่ามันก็เป็นเกมที่ไม่เลว แต่ถ้ามีอะไรเยอะกว่านี้ก็คงจะดี โดยรวมผมยังประทับใจ Trapped with Jester มากกว่า ด้วยเหตุผลที่บอกไปนั่นแหละ เหมือนเกมตัวตลกเนี่ยจะมีพล็อตและ character ที่น่าค้นหากว่า เราตื่นขึ้นมาในที่ที่ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหน เราไม่รู้ว่าเราคือใคร เราไม่รู้ว่าตัวตลกนี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วพอเฉลยออกมามันถึงว้าวนะครับ แต่ไม่เหมือนกับอันนี้ที่เรารู้อยู่แล้วว่าผู้กล้า มาที่นี่เพื่อปราบจอมมาร และจอมมารก็เป็นปีศาจชั่วร้าย สิ่งเดียวที่เซอร์ไพรส์คือฉากแต๋วแตกของจอมมารนี่แหละ จากจอมมารมาดเข้มกลายเป็นหนุ่มน้อยซึนเดเระ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ โดยรวมเกมก็ไม่เลว เอาล่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมาก ผมไม่รู้ว่าทุกคนยังสนใจให้ผมเล่นผลงานของผู้สร้างคนนี้อีกหรือเปล่า ถ้าสนใจเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้ามีคนสนใจอยากดูเยอะ ไว้ผมจะลองหาเกมที่น่าสนใจของเขามาเล่นให้ดูอีก รู้สึกว่าจะมีอีกเกมหนึ่งที่อยู่ในจักรวาลเดียวกันกับเกมนี้ด้วยนะ เป็นเกมเจ้าหญิงสักอย่าง ก็ไว้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมาก ไว้เจอกันคราวหน้า บ๊ายบายครับ ลาก่อนนะ คุณจอมมาร